เรียนวิทย์ With ครูแอนนี่ เรื่องชั้นของดิน
ชั้นของดิน Soil horizon O horizon ชั้นผิวดิน Horizon ชั้นดินบน B horizon ชั้นดินล่าง R horizon ชั้นหินฐาน
O Horizon ชั้นผิวดิน เป็นชั้นบนสุดของดิน ประกอบด้วยซากพืชซากสัตว์ที่ยังย่อยสลายไม่หมด มีสีเข้ม และมีอินทรียวัตถุสูง ชั้นนี้มีความสำคัญต่อการอุ้มน้ำและเป็นแหล่งอาหารของพืช
Horizon ชั้นดินบน เป็นชั้นที่มีการผสมกันระหว่างอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุ มีสีเข้มกว่าชั้นอื่น ๆ เนื่องจากมีฮิวมัส humus หรืออินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายแล้วปะปนอยู่ ชั้นนี้เป็นชั้นที่รากพืชส่วนใหญ่แผ่ขยาย
B Horizon ชั้นดินล่าง เป็นชั้นที่พบแร่ธาตุต่าง ๆ สะสมอยู่ เช่น ดินเหนียว เหล็ก อลูมิเนียม สีของชั้นนี้จะอ่อนกว่าชั้นบนชั้นบน และมีเนื้อดินที่ละเอียดกว่า
R horizon ชั้นหินฐาน เป็นชั้นล่างสุด ประกอบด้วยหินแข็งที่ยังไม่ผุพังสลายตัว
จัดทำโดย นางสาวปวริศา ดำรงชาติ ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกวิทยาศาสตร์ โรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ช่องทางเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย TikTok ครูแอนนี่คิตตี้ และ YouTube ครูแอนนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ